ท่าหนึ่งปลาครับพี่น้อง คิดดูสิว่า เบิดฟื้นโดนนี่ก็สิกินได้แล้วค่ะหนึ่งปลา รอและรอ รอและรอ อันนี้ แก้วนะคะ แก้วปลาแดกบักกอกพี่น้อง ปลาพระท่านสุกนะคะ แต่แก้วสุกแล้ว ตุ้ยกินกับพี่น้องค่ะ ใส่บักกอกใส่บักเขือเทศพร้อมนะคะ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆค่ะ เก๋จะตายพี่น้อง มากินกันค่ะ หิวข้าว ท่าหนึ่งปลาก็โดนโดนพี่น้อง อืม พ่อขอขอจากปั้นเนี่ย จากปั้นแบบ เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอืมห่อนคือคือ โอ้ย อืม โอ้ย ห่อนคือ อืม ปั้นข้าวพี่น้องเอาบักทั่วมาให้แม่พร้อม
ก็เลยว่าไปเหรอ
เอาไปกินแล้วเนาะเอาบักทั่วมาอีก เป็นได้แค่ผัวห้ามยึกยัก
โดนแล้วก็โดน
<laughs> อืม พี่น้อง คุยครับพี่น้องค่ะอืมกินก่อนนะคะ เก๋บ่ มาค่ะคุยแก้วแล้วหิวกับพี่น้องนะฮะอ๋อ อืม ครับพี่น้องตุ้ยครับ
เพราะคุณมันอ่ะ ใช่ เฮ้ย
หิว ป่าวันศุกร์ค่ะ
ตอนนี้อาการพ่อกูก็แย่ลงเรื่อยๆ
กินแม่แก้วเนี่ยล่ะ
กูอยากขอความช่วยเหลือ อยากยืมเงินมึงสักสองแสน
อืม เลิศ
หยง ไม่ใช่กูไม่อยากช่วยมึงนะเว้ย แต่ตอนนี้เงินกูก็ไม่สะดวกเหมือนกันว่ะ มึงลองไปหา เดี๋ยว
สุกฟื้นกับเตา เบิดฟื้นสองดนนี่ก็รู้สึกว่าสิกินได้แล้วครับพี่น้องค่ะฝากไว้ในเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน คาดว่าจะสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน่าจะสุกแล้วสุกบ่สุกก็สิกินกับพี่น้อง ก็แล้วแต่สุกไม่สุกก็จะกินนะคะ เอาเลยลุยเดี๋ยวเทเลยค่ะดูกันค่ะทุกคน เอาเลยนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะเดี๋ยวเทเลยนะคะพี่น้อง เทค่ะ อืม หนึ่งปลาค่ะเคลียร์ผักออกค่ะ ปลาอยู่นี่ครับพี่น้องนี่มาแล้วนะคะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะหนึ่งปลาผักสดๆบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะเลิศเลอเลยจ้า